sans xy tv วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกม จิตรกรกันนะครับ จออีอจิต เออค่อยสะกดแล้วกัน เอามาเล่นกันเลย เออ ชื่อเกมชื่อว่าจิตรกรพิกเซล เดี๋ยวผมมาเล่นกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นเกม ผมจะเล่นอันนี้แล้วกัน ที่ จระเข้ ว่าจระเข้ เขาไป เขาไปว่าจระเข้ ว่าจระเข้แมงมุม เขาว่าแมงมุมเหรอ เราจะมาเล่นครับสองคนแล้ว เขาว่าแมงมุมแมงมุม ลงมุม แมงมุมเอา นก
เออแล้วไอ้มัวอะไรอ่ะอ่าได้ผมสู้วอตาเติ้ล
แมวเหรอ เอา
เออเกมนี่
ธรรมชาติ เขาไว้ว่าธรรมชาติ ถ้ามึงเลื่อนอีกกูจะฆ่ามึง ถ้ามีเสียงคำหยาบขอโทษด้วยครับ เขาไม่ว่า ผมชอบเป็นคนซ้ำๆครับเขาว่าธรรมชาติครับ เออถ้าใคร จำไม่ได้ครับว่าอ่านเลย ธรรมชาติเหรอ ก็เป็นป่าไม้สิเนาะ ธรรมชาติผมจะทำเป็นเลย ผมจะใหม่แล้วกัน ป่าไม้ธรรมชาติเดี๋ยวผมจะวาดเลย เราจะลองร้องเพลง วาด ก็ ไม่ว่าจะว่ายากไป ต้องลดความเร็ว ลดความเร็วให้ ก็ นี้ก็จะวาดแบบนี้ น้ำ ก็เดี๋ยวผมจะวาด นี่แบบนี้ครับ โอ้โหโอเคครับ ก็มา มา มา นะครับ ดูว่าเขาจะให้ผมมั่ง อะไรเนี่ยนี่ทำร้ายธรรมชาติชัดๆแล้วใครให้ทำไมเนี่ยมันทำร้ายธรรมชาตินะ เนี่ยไม่ใช่ธรรมชาติอย่างแท้จริงมันทำร้ายธรรมชาติ เออ เออผมจะผมเพิ่มความเร็วหน่อย ของผมยังไม่ออกมาผมจะให้อีกคนนี้แล้วกัน
ไม่ต้องออกมา
ของผม ไปครับของผมปอนเอ็น อ๋อโอ้มีคนให้ผมสองครับ โอ้มีคนให้ผมสามมีคนให้ผมสี่ มีคนให้ผมห้า ตอนนี้เดี๋ยวผมจะชนะไหมวะ ให้ผมชนะ ให้ผมชนะ ตาอีกสามอีกสองเอง สองโอ้
ไปดูคลิปของตัวเองกัน
ของใครกัน
ไม่รู้สมาชิกสองคน
ได้ยังวะ อ้าวผมแพ้ อ้าวอะไรเนี่ย ขอจบเพียงแค่นี้ครับคลิป ลาก่อนครับเอออย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามด้วยครับขอบคุณ